สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ เก้า สิงหาคมค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนวันนี้นะคะเป็นช่วงรอยต่อนะคะที่นักลงทุนกำลังรอคอยตัวเลขสำคัญแล้วค่ะนั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการเปิดเผยในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการชี้แล้วก็ระบุบอกว่าแนวโน้มของเงินเฟ้อสหรัฐนั้นผ่านจุดสูงสุดไปแล้วหรือยังในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะเริ่มกลับคืนสู่สมดุล
ค่ะ
อย่างทางด้านของเงินบาทบ้านเรานะคะตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะคะจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มของค่าเงินบาทนั้นยังคงมีทิศทางของการขยับแข็งค่าแล้วค่ะรอพิจารณาสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
อืม บ้านเราก็ต้องบอกว่ารอในประเด็นนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าทิศทางในเรื่องของทั้งอัตราดอกเบี้ยโลกรวมไปถึงอัตราดอกเบี้ยไทย
อืม
น่าจะคลายความกังวลให้กับนักลงทุนกันได้แล้วนะคะ วันนี้หุ้นไทยต้องบอกว่าปิดบวกขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้แล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุดที่ปิดกันไป จะไปต่อได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดในช่วงสั้นตามที่มีการคาดการณ์กันไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ยัง ยังคงต้องรอติดตามกัน วันนี้มูลค่าการซื้อขายต่างชาติก็ยังคงซื้อกลับเข้ามาต่อเนื่อง สามพัน กว่าล้านบาทด้วยค่ะ
ถ้ารวมๆแล้วก็เฉียดหมื่นล้านแล้วนะคะในช่วงเวลาสองวันทำการนะคะแล้วก็มีเงินทุนที่ไหลเข้าสู่ตลาดตราสารหนี้ด้วยแหละค่ะวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาเกาะติดนะคะระหว่างที่รออัตราเงินเฟ้อ
อืม ค่ะ
เราจะมาประเมินสถานการณ์กันค่ะว่าถ้าหากทิศทางเศรษฐกิจโลกเกิดการชะลอตัวภาคส่วนไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้างนะคะไปเริ่มต้นกันเลยค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าโซนเอเชียนี่แหละน่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะคะหลังจากที่บรรดาพี่เบิ้มไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือว่าจีนถ้าเศรษฐกิจของเขาชะลอตัวแน่นอนว่าเขาจะต้องมีการลดการอุปโภคบริโภคซึ่งหางเลขนั้นก็จะส่งกลับเข้ามาในโซนเอเชียละค่ะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นผู้ส่งออกสำคัญสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะไปยังพลเมืองของประเทศเหล่านี้ก็เลยมีการประมาณการกันค่ะว่าการส่งออกนั้นอาจจะเกิดการชะลอตัวได้ค่ะเป็นมุมมองนะคะที่เปิดเผยออกมาจากทางด้านของ HSBC นะคะที่ประเมินโดยระบุนะคะถึงสถานการณ์ณปัจจุบันที่มีการคาดการณ์ถึงแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกว่าจะชะลอตัวจากการกดดันในการเร่งขึ้นอัตราเงินเฟ้อนายเฟรเดริก นิวแมนหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ประจำภูมิภาคเอเชียของธนาคาร HSBC ระบุว่ากลุ่มผู้ส่งออกของเอเชียจะเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ค่ะเนื่องจากตลาดหลักๆอย่างสหรัฐยุโรปจีนมีแนวโน้มชะลอตัวในช่วงหลายเดือนข้างหน้ากลุ่มผู้ผลิตในยุโรปมีผลประกอบการที่ชะลอตัวอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยอรมนีซึ่งถือได้ว่าเขาเป็นตลาดที่ซื้อสินค้าหลักๆจากโซนเอเชียเลยนะคะดังนั้นจึงมีการคาดการณ์ว่าการส่งออกของเอเชียจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญตลอดช่วงครึ่งหลังของปีนี้ โดยมองว่าภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจในสหรัฐและยุโรปกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการส่งออกของเอเชียด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองที่เศรษฐกิจของจีนก็อ่อนแอลงอย่างชัดเจนนะคะ เพิ่มปัญหาให้กับบรรดาผู้ส่งออกของเอเชียละค่ะ โดยล่าสุดสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีน รายงานว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตในเดือนกรกฎาคม ปรับตัวลดลงจาก ห้าสิบจุดสอง ในเดือนมิถุนายน ลงสู่ระดับ สี่สิบเก้า นะคะ ดัชนีที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยบ่งบอกว่าภาคการผลิตของจีนนั้นหดตัวลง
ต้องบอกว่าจีนเศรษฐกิจเขามีความย่ำแย่เพราะส่วนหนึ่งเลยมาตรการซีโร่โควิดของเขาด้วยนะคะที่มีการปิดประเทศหรือว่าแม้แต่ล็อกดาวน์เลยอาจจะทำให้เศรษฐกิจการค้าการลงทุนชะงักกันลงไป
อืม
แต่พอภาพรวมเศรษฐกิจที่มีผลกระทบแบบนี้แน่นอนสะท้อนมายังตลาดหุ้นของจีนกันด้วยนะคะ มีการคาดการณ์กันด้วยค่ะว่าตลาดหุ้นจีนหลังจากนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่จะมีทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเองในช่วงนี้เราอาจจะเห็นความไม่สดใสของการลงทุนในตลาดหุ้นจีน นอกเหนือจากภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนก็ย่ำแย่ด้วยค่ะ โดยทางด้านของนักยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนชื่อดังชาวจีน นายห่าวหงนะคะ ซึ่งได้รับการยอมรับในฐานะนักยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับของ เอเชียมันนี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปิดเผยนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าตลาดหุ้นจีนจะดีดตัวขึ้นมากนักในปีนี้ เนื่องจากการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนอ่อนแรงลงค่ะ และความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐถดถอยลงอย่างมาก คาดว่าเศรษฐกิจจีนจะขยายตัวเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วง สิบ ปีข้างหน้า เนื่องจากตลาดอสังหาริมทรัพย์อ่อนแรง นอกจากนี้นะคะ สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสหรัฐขู่ว่าจะเพิกถอนหุ้น บริษัทจีนออกจากตลาด ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่สร้างแรงกดดันต่อตลาดหุ้นจีนและฮ่องกง ลดความคาดหวังในโอกาสที่จะทำนิวไฮได้อีกครั้งค่ะแม้ว่าอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นรถยนต์พลังงานใหม่ หรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ อาจจะเป็นปัจจัยหนุนเศรษฐกิจได้ แต่ว่าก็ยังไม่มากพอนะคะ ที่จะชดเชยความเสียหายที่เกิดจากการทรุดตัวของตลาดอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
คือเศรษฐกิจขนาดใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ว่าการฟื้นตัวดูเหมือนว่าไม่มีแรงส่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจจีนนั้นก็อยู่ในช่วงที่มีความพยายามที่จะทำให้กลับมาปกติ พยายามที่จะลดระยะเวลาต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า ให้กับคนในประเทศไปด้วยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว
ค่ะ
ก็เกิดขึ้นมาจากหนึ่งก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเร่งตัวเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อ และสองก็คือเงินเฟ้อนี่แหละค่ะ เป็นตัวการสำคัญเลยนะคะ ที่ลดทอนเงินในมือ ของคนในแต่ละประเทศ ซึ่งนำมาโดยทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะ ดังนั้นการลดเงินเฟ้อจึงเป็นภารกิจสำคัญละค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็มีการคาดการณ์เพราะว่าผ่านร่างกฎหมาย Inflation Reduction Act นะคะ เป็นร่างกฎหมายที่เอามาใช้ต่อสู้เงินเฟ้อโดยเฉพาะ Moody กับ Fitch นั้นก็คาดการณ์ว่าน่าจะช่วยกดดันนะคะ ให้เงินเฟ้อนั้นชะลอตัวลงได้ในระยะเวลาข้างหน้าล่ะค่ะ Moody Investor Service และ Fitch Rating คาดการณ์ว่าร่างกฎหมายว่าด้วยการปรับลดเงินเฟ้อ Inflation Reduction Act ที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาสหรัฐในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีเป้าหมายที่จะต่อสู้กับภาวะโลกร้อน การปรับลดราคายา การปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลบางประเภท จะส่งผลทำให้เงินเฟ้อของสหรัฐนั้น ปรับตัวลดลงในระยะกลางถึงยาวนะคะ และช่วยลดการขาดดุลของสหรัฐด้วย
วันนี้ทางด้านของเฟดสาขานิวยอร์กเขาก็มีการเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะ อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอาจจะต้องใช้ระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปี ที่จะมีการปรับตัวลดลง ดังนั้นเองมาตรการต่างๆ หรือว่าแม้แต่กฎหมายต่างๆ ที่ออกมาในช่วงนี้ ก็ยังไม่สามารถทัดทานตัวเลขของเงินเฟ้อให้มีการปรับตัวลดลงได้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่เรายังคงต้องติดตามกันนะคะ ก็คือในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ คริปโตเคอเรนซีช่วงที่ผ่านมาผันผวนค่อนข้างที่จะหนัก
ค่ะ
บิตคอยน์ถือว่าเป็นหนึ่งสกุลเงินนะคะ ที่มีนักลงทุนเข้าไปลงทุนมากที่สุด วันนี้มีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะ ว่าในส่วนของบิต บิตคอยน์นั้น น่าจะยังไม่ฟื้นคืนชีพนะคะ นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนกันด้วยค่ะวันนี้มีการเปิดเผยการจากทางด้านของมหาเศรษฐีนักลงทุนด้านคริปโตเคอเรนซีและผู้บริหารบริษัท Galaxy Digital Holding นายไมเคิลโนวาแกรตนะคะ มีการคาดการณ์กันด้วยค่ะ ราคาบิตคอยน์จะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ และอาจจะยังไม่สามารถพุ่งขึ้นทะลุระดับ สามหมื่น ดอลลาร์ได้ในระยะนี้ และยังระบุด้วยนะคะว่าการลงทุนและนักลงทุนสถาบันไม่ได้เข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีอย่างมีนัยสำคัญค่ะ นอกจากนี้เขายังบอกด้วยนะคะว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้เขาไม่คิดว่าราคาบิตคอยน์จะปรับเพิ่มขึ้นไปถึงระดับเดียวกันกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะโดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เขาได้มีการเปิดเผยในการประชุมที่นิวยอร์ก และเขายังคาดการณ์ด้วยนะคะว่า สองในสาม ของ hedge fund ที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีจะล้มละลายค่ะ เนื่องจากการทรุดตัวลงของตลาดคริปโตเคอเรนซี และยังบอกด้วยนะคะว่าการที่ตลาดการเงินมีปฏิกิริยาเป็นวงกว้างต่อการที่เฟดตัดสินใจถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาคริปโตเคอเรนซีทรุดตัวลงอย่างหนักในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา
คริปโตเคอเรนซีนะคะ ถ้าหากว่ายกตัวอย่างก็ยกตัวอย่างผ่าน บิตคอยน์ ก็ได้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีทิศทางของการ rebound หรือว่าฟื้นตัวกลับมาในช่วงก่อนหน้านี้ที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะคะ ต่อแต่อยู่สักประมาณ สองหมื่น สามพันสาม สองหมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง ได้รับผลกระทบจากการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อด้วยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าสำหรับใครที่อยากจะสู้เงินเฟ้อแล้วล็อกผลตอบแทนดีๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับโอกาสในครั้งนี้ค่ะ การลงทุนในหุ้นกู้ผ่านบริษัทที่มีศักยภาพในระดับชั้นนำของประเทศไทยค่ะ
ชวนคุณผู้ชมมาสร้างโอกาสการลงทุนเพิ่มเติมผ่านหุ้นกู้ของบริษัท Gulf นะคะ ที่ต้องบอกว่าเขาเตรียมที่จะออกหุ้นกู้อายุ สี่ ปีและ เจ็ด ปีค่ะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปติดตามได้จากสัมภาษณ์พิเศษเลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะมีโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ ผ่านหุ้นกู้ชั้นดีของบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตมีความมั่นคงนะคะ และสามารถสร้างโอกาสการเติบโตในธุรกิจที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือทางด้านของบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะรายละเอียดที่น่าสนใจและการเตรียมจองซื้อในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้เป็นอย่างไร ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินจากบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่า Gulf ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ มีโอกาสได้มาพูดคุยแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสอบถามค่ะ ช่วยอัปเดตโครงสร้างบริษัทกับธุรกิจของเราณปัจจุบันหน่อยสิคะ
ได้ค่ะเอ่อจริงๆแล้วนะคะธุรกิจหลักๆของ Gulf นะคะก็จะแบ่งเป็น ห้า business unit หลักๆนะคะอันแรกเราเรียกว่า power generation business ก็คือธุรกิจผลิตไฟฟ้าที่ใช้แก๊สธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงนะคะก็อย่างเช่นโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ไอ พี พี โรงไฟฟ้า เอส พี พี ที่มีสัญญาระยะยาวกับทาง อี แกต หรือสัญญาระยะยาวกับทางลูกค้าอุตสาหกรรมอันนี้อันแรกนะคะอันที่สองเป็นธุรกิจพลังงานหมุนเวียนก็คือ renewable energy business นะคะก็เช่นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โรงไฟฟ้าพลังงานลม โรงไฟฟ้าเขื่อน waste to energy หรือว่าพวก solar rooftop ต่างๆนะคะอันที่สามเป็นธุรกิจแก๊สนะคะธุรกิจแก๊สแบบครบวงจรนะคะตั้งแต่นำเข้า แอล เอ็น จี เข้ามาใช้กับโรงไฟฟ้าของตัวเองแล้วก็เป็น แอล เอ็น จี Terminal ด้วยนะคะอันที่สี่นะคะเป็นเรียกว่า Infrastructure นะคะก็คือธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคก็เช่นโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟสสามนะคะโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟสสามแล้วก็มอเตอร์เวย์สองสายนะคะคือ เอ็ม หก กับ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะคะอันสุดท้ายอันที่ห้าคือธุรกิจที่เป็น Digital Business นะคะก็คือเอ่อเป็น Digital Infrastructure ก็คือเริ่มต้นจากการที่เราเข้าไปซื้อหุ้น InTouch มาเมื่อปีที่แล้วนะคะอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่า InTouch เป็นผู้ถือหุ้นของ เอ ไอ เอส และก็ไทยคมนะคะหลังจากนั้นเราก็ได้มีการ partner กับทาง เอ ไอ เอส กับทาง Singtel ที่จะร่วมกันจัดทำธุรกิจ Data Center Business ในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการจัดหา location นะคะก็คิดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างได้ประมาณ ปีหน้า แล้วก็ได้เปิดดำเนินการในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ Gulf ก็ได้มีการจับมือกับทาง Binance ร่วมกันในการทำธุรกิจ Digital Asset Exchange ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการขอ license กับทางกลตค่ะ อันนี้ก็เป็น ห้า business หลักๆนะคะของ Gulf นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะรายได้ประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะมาจากธุรกิจผลิตไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นจากแก๊สหรือจากพลังงานหมุนเวียนนะคะ เรามีเมกะวัตต์นะคะที่ commit แล้วที่เซ็น พี พี เอ แล้วทั้งหมดประมาณเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดดำเนินการไปแล้วประมาณประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์นะคะ คือสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียน ปัจจุบันอาจจะดูน้อยเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าแก๊สนะคะ แต่ในอนาคต Gulf เราก็จะมุ่งเน้นในธุรกิจพลังงานหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้น เพื่อจะเป็นไปตามทิศทางของโลกเราที่จะมุ่งเข้าสู่ Net Zero Carbon นะคะ คือ Gulf จะจะไม่ทำธุรกิจที่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเลย แล้วปัจจุบันจะไปโฟกัสในเรื่องของพลังงานทดแทนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เช่นโซล่านะคะ wind hydro พวก solar rooftop หรือพวก waste to energy ต่างๆนะคะ โดยเรามีแผนการที่จะเพิ่มสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนในพอร์ตของเราให้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสามสิบ นะคะ ไม่ว่าจะผ่านการเติบโตภายในที่เรียกว่า organic growth หรือจากการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมธุรกิจหลักๆของ Gulf ค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าทุกธุรกิจเนี่ยนะคะมีศักยภาพในการเติบโตนะคะล้อไปกับความต้องการของคนไทยในยุคปัจจุบัน รวมไปถึงความต้องการตอบโจทย์เรื่องของดิจิทัลในอนาคตด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาบ้างล่ะคะ อัตราการเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ Gulf มีการเติบโตค่อนข้างมากในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา รายได้เติบโตขึ้นประมาณเกือบๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ และหลักก็เนื่องมาจากโรงไฟฟ้าตัว ไอ พี พี ของเรา ตัวแรกคือ Gulf ศรีราชา ก็คือเป็นโรงไฟฟ้า ไอ พี พี สองพันหกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ ทั้งหมดมีอยู่ สี่ ยูนิตนะคะ ปีที่ผ่านมาเปิดดำเนินการไปแล้ว สอง ยูนิตนะคะก็ทำให้รายได้ค่อนข้างเติบโตสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เข้าไปซื้อลงทุนใน InTouch ก็ทำให้เราสามารถที่รับรู้เงินปันผล รับรู้ profit sharing เข้ามาในงบนะคะ ประกอบกับอีกประการหนึ่งคือ เราได้รับรู้ผลรายได้กำไรของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในประเทศเยอรมันเป็น offshore wind สี่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า เมกะวัตต์ ที่เราได้เข้าไปซื้อมาตั้งแต่ปลายปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ ก็ทำให้ปีที่ผ่านมามีการรับรู้รายได้และกำไรค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นรายได้จึงเติบโตค่อนข้างเยอะ ในแง่ของกำไร core profit นะคะ ผลจากการดำเนินงานปีที่ผ่านมาก็เติบโตขึ้นเกือบเกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราคาดว่ารายได้จะเติบโตประมาณอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆแล้วหลักๆก็มาจากตัวโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ไอ พี พี ที่เมื่อกี้กล่าวไปนะคะ มี มี สี่ ยูนิตนะคะ ปีนี้ก็จะเปิดดำเนินการของยูนิตที่ สาม แล้วก็ยูนิตที่ สี่ อีกนะคะ นอกจากนี้ปีนี้ก็จะมีการเปิดดำเนินการของโรงไฟฟ้า solar rooftop ด้วยอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์เลยในในครึ่งปีหลังนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ เราก็มีการเข้าไปร่วมลงทุนกับบริษัทกันกุลนะคะตั้งบริษัทกราฟกันกุลที่เพิ่งประกาศไปนะคะอันนั้นก็คือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมมีสามโรงทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมกะวัตต์ก็สามารถที่รับรู้กำไรได้ทันทีเลยปีนี้จริงคาดว่าจะรายได้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่องอีกประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะโอ้โหนักลงทุนนี่ฟังจากตัวเลขดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะและไม่เพียงเท่านี้ค่ะยังมีโครงสร้างทางการเงินที่เข้มแข็งด้วยนะคะตอนนี้ณปัจจุบัน ดี อี Ratio เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สัดส่วนหนี้สินต่อทุนปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่านะคะอันนี้ก็เทียบว่ายังน้อยมากเมื่อเทียบกับตัว
อือฮึ
bond covenant ที่เขากำหนดเพดานไว้ที่
ค่ะ
สามจุดห้า เท่านะคะจริงๆภายในเราพยายามคุมให้ไม่เกิน
อือฮึ
สาม เท่าอยู่แล้วค่ะ
ค่ะนะคะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าโครงสร้างทางการเงินเข้มแข็งนะคะมีอัตราการเติบโตที่น่าพึงพอใจนะคะจึงมาสู่โอกาสของนักลงทุนในครั้งนี้นะคะเราเตรียมระดมทุนผ่านหุ้นกู้นะคะหุ้นกู้ที่จะเสนอขายในครั้งนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นจริงๆกราฟคือออกหุ้นกู้มาแล้วสี่ครั้งนะคะแต่ที่ที่ผ่านมาทุกครั้งจะขายให้กับสถาบันการเงินแล้วก็
ค่ะ
High Net Worth
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปนะคะอันนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยนะคะได้มีโอกาสเข้าถึงหุ้นกู้ของกราฟนะคะแล้วก็เป็นถือว่าเป็นทางเลือกของนักลงทุนที่ต้องการมองหาการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีความมั่นคงนะคะที่มีให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำนะคะ
ค่ะ
จุดเด่นของหุ้นกู้ของกราฟก็มองว่า คือกราฟเราเป็นบริษัทที่มี รายได้และกระแสเงินสดที่แน่นอนสม่ำเสมอในระยะยาวนะจากการที่เรามีสัญญาระยะยาวกับทางหน่วยงานภาครัฐนะคะเช่นเรามีสัญญาระยะยาว
ค่ะ
พี พี เอ กับทาง อี แก ที
ค่ะ
มีสัญญา พี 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 กับกรมทางหลวงหรือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ทำให้เราได้ Fixed Income เข้ามาในระยะยาวสม่ำเสมอ ตรงนี้คือถือเป็นจุดแข็งของกราฟคือว่า basically คือเราเราสร้างลงทุนในโครงการแล้วก็มีสัญญาระยะยาวกับ third party ซึ่งทำให้เราได้รับ fixed income เข้ามาเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะขึ้นจะลงไงก็แทบจะไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจของเรานะคะคือเราจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องของ demand risk ไม่มีความเสี่ยงเรื่องของ market risk อันนี้จุดจุดแข็งที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็
ค่ะ
ผู้บริหารนะคะที่กราฟจะเป็นผู้บริหารที่มีประสบการณ์ในด้านของธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจ infrastructure มามากกว่า ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ทำให้เรามีความสามารถในการบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดการบริหารความเสี่ยงเรื่องสัญญาต่างๆสัญญา ก่อสร้างสัญญาซื้อขายไฟหรือสัญญาทางด้านการเงินนะคะ
ค่ะแล้วอัตราผลตอบแทนล่ะคะที่นำเสนอในครั้งนี้มีอายุสี่ปีกับเจ็ดปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อัตราผลตอบแทนสำหรับนักลงทุนเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับหุ้นกู้สี่ปีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหุ้นกู้เจ็ดปีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่
ค่ะ
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนค่ะ
อ่าฮะนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะเราได้รับการจัดอันดับเครดิตด้วยใช่ไหมคะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่คะ
ใช่ เอ่ บริษัท Company Rating อยู่ที่ A นะคะ แต่ถ้า Issue Rating คือของหุ้นกู้อยู่ที่ A ลบค่ะ
อ่าอยู่
แล้วก็แนวโน้ม Stable Outlook ค่ะ
ค่ะอยู่ในระดับที่มั่นคงนะคะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ให้อัตราผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจเลยนะคะทีนี้เราจะสามารถหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจเองเนี่ยนะคะจะสามารถจองซื้อหุ้นกู้ในครั้งนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ก็ใครที่สนใจนะคะ เรามีช่องทางสองช่องทางนะคะ อันแรกก็คือผ่านแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยนะคะ ใครที่ไม่มีแอปก็สามารถเข้าไปโหลดแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียน wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองคือขายผ่านผู้จัดจำหน่ายเป็นสถาบันการเงินเข้าเก้าแห่งนะคะ ตามตามที่รายชื่อตามนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเลยนะคะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้
ใช่ค่ะ
นะคะรอจองซื้อได้เลยนะคะอยากจะให้คุณยุพาพินนะคะช่วยฝากทิ้งท้ายถึงนักลงทุนหน่อยค่ะสำหรับการอัปเดตเรื่องของกราฟการเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่กราฟเสนอขายหุ้นกู้ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ ซึ่งเราอยากให้กราฟผู้ลงทุนรายย่อยมีมีโอกาสเข้าถึงหุ้นกู้ของกราฟเรานะคะ ก็ใครที่ต้องการมองหาการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีความมั่นคง แล้วก็มีรายได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ตามสองช่องทางที่กล่าวไปค่ะ
ค่ะ มีส่วนร่วมนะคะในการลงทุนนะคะก้าวไปพร้อมๆกับธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตแล้วค่ะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะสามารถจองซื้อได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ สามารถซื้อกันได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการซื้อหุ้นกู้ดิจิทัลสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ค่ะ หรือว่าอาจจะซื้อผ่านช่องทางสถาบันการเงินต่างๆที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอได้ค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกองทุนทางเลือกที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตอนนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองหาทางเลือกการลงทุนนะคะแล้วก็เพิ่มพอร์ตให้กับตัวเองด้วยผ่านการลงทุนกองทุนนะคะล่าสุดทางด้านของบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะบอกว่าตอนนี้การที่จะเข้าไปลงทุนในญี่ปุ่นนั้นถือว่ามีศักยภาพด้วยนะคะล่าสุดจึงได้มีการออกกองทุนที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศญี่ปุ่นค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนกันด้วยโดยมีการเปิดเผยกันนะคะจากทางด้านของคุณนันมนัสเปี่ยมทิพย์มนัสค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดเปิดเผยนะคะว่าบริษัทเห็นโอกาสการเติบโตจากการลงทุนในประเทศญี่ปุ่นที่ตลาดมีการปรับตัวลงมาในช่วงก่อนหน้าและในช่วงนี้นะคะหลายๆบริษัทจดทะเบียนก็ได้ประกาศงบออกมาที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้
ค่ะ
จึงมองว่าตลาดญี่ปุ่นมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้อีกในระยะถัดไปค่ะ รวมทั้งการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย จึงได้เปิดเสนอขายกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ใหม่นะคะ ซึ่งก็คือชื่อกองทุน เอส ซี บี อาร์ เอ็ม Japan กองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นญี่ปุ่น Active เพื่อการเลี้ยงชีพ เสนอขายครั้งแรกนะคะ วันนี้ถึง สิบหก สิงหาคมค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ สำหรับนักลงทุนที่ซื้อในช่วงนี้ค่ะนอกเหนือจากปัจจัยด้านราคาที่ย่อตัวลงมานะคะ บริษัทญี่ปุ่นเองก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจให้เข้ากับเทรนด์การลงทุนสมัยใหม่ เช่นมีทั้ง Factory Automation ห้าจี และ ไอ โอ ที E-commerce FinTech แล้วก็ Health Tech ค่ะ เพื่อเป็นโอกาสนะคะ แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพในการเติบโตให้สูงขึ้น และจะช่วยทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นฟื้นตัวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมองหาโอกาสนะคะ ในช่วงของการกลับมาเป็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
กลับมาทำงานที่ออฟฟิศกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ตามวิถีชีวิตของคนเมืองนะคะ ล่าสุดก็คาดการณ์ว่าพอวิถีชีวิตของคนเมืองกลับมาการเดินทางสัญจรต่างๆ ผ่านรถไฟฟ้าก็ต้องมีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะจึงทำให้มีการคาดการณ์ว่า บี ที เอส จี ไอ เอฟ นั้นจะสามารถกลับมาจ่ายผลตอบแทนได้ในทุกๆไตรมาสด้วยค่ะคุณพรชลิตพลอยกระจ่างรองกรรมการผู้จัดการ Head of Real Estate and Infrastructure Investment ของบลจ.บัวหลวงนะคะ ระบุบอกว่าตอนนี้จำนวนผู้โดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส เริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติค่ะ ซึ่งคาดว่าจะทำให้กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่งมวลชนทางราง บี ที เอส Growth จะสามารถจ่ายเงินให้แก่ผู้ถือหน่วยได้ทุกไตรมาสเช่นเดิมและอาจจะได้ในอัตราที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาบางไตรมาสไม่ได้มีการจ่ายเงินให้ผู้ถือหน่วยนะคะ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งมองไปข้างหน้านะคะ แนวโน้มของผู้โดยสารจะค่อยฟื้นตัวขึ้นค่ะ เติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เป็นเส้นทางที่อยู่ใจกลางเมือง เป็นทางเลือกสำคัญของคนเมืองนะคะ จึงเหมาะสำหรับการลงทุนสำหรับกองทุนนี้ บี ที เอส จี ไอ เอฟ ลงทุนในระยะปานกลางถึงยาว เพื่อรับผลตอบแทนที่สม่ำเสมอค่ะ
โอกาสในการสร้างผลตอบแทนเริ่มมาแล้วนะคะ พร้อมๆกับในเรื่องของการเปิดประเทศ หรือว่าแม้แต่การปลดล็อกกิจกรรมต่างๆ ที่เราเคยถูกล็อกดาวน์กันไว้ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น การลงทุนดีขึ้น เศรษฐกิจภาพรวมดีขึ้น ก็น่าจะทำให้การลงทุนแล้วก็พอร์ตของเราดีขึ้นด้วย
ค่ะ ใครมีพอร์ต บี ที เอส จี ไอ เอฟ อยู่นะคะ ฟังแล้วก็น่าจะสบายใจนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ